สวัสดีครับ หายไป 3-4 วันนะครับผมบ่ได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนได้ครับ ซุ่มทำโน้ตครับผมซุ่มทำโน้ตซึ่งก็เป็นลายกลองยาวโบราณนะครับ40กว่าท่อนนะครับผมนี่ก็ยังไม่ครบดีนะครับนี่แหละครับแบบนี้แหละครับคือแกะไปเรื่อยผมจะรวบรวมมาจากหลายๆอาจารย์นะครับรวมเอาท่อนที่เพราะๆนะครับผมแล้วก็ดูแล้วว่าพอเล่นกันได้คือเล่นง่ายหน่อยนะครับผมไม่ยากเกินไปแต่ว่าก็ ม่วนนะครับถือว่าม่วนสุดยอดนะครับสุดยอดนะครับเนาะ ทีนี้วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ6ท่อนแรกนะครับก็คือท่อนหัวกลองยาวโบราณนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นคีย์ A minor เป็นมาตรฐานนะครับผมเล่นเข้าจังหวะความเร็วที่90นะครับความเร็ว90เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังก่อนนะครับผมเท่าที่เล่นได้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้จะแบ่งออกเป็น ประมาณ3 EP ถึง4 EP นะครับผมคือจะเอาท่อนหัวก่อนแล้วก็ท่อนถัดไปบางท่อนผมก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับผมตัวผมเนี่ยก็คือมือใหม่เหมือนกันนะครับเข้าเดือนที่5นะครับเดือนที่5แล้วก็ พอฝึกมาได้ก็จะมาแบ่งปันโน้ตนะครับคือถ้าใครจะมาจ้างไปโชว์ออกงานอะไรก็ไม่รับนะครับเพราะว่าไม่เป็นครับยังไม่เก่งนะครับยังไม่เก่งเป็นมือใหม่เฉยๆนะครับทำคลิปเนี่ยบางทีก็เล่นผิดเล่นถูกก็ตัดต่อออกไปบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับผมเริ่มเลยครับ เหมือนเดิมครับไม่ได้ต่อแอมเพราะ เป็นโป่งเฉยๆครับผม โอเคครับประมาณนี้นะครับได้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโน้ตกันเลยครับฝึกไปพร้อมกันครับผมโอเคมาดูโน้ตกันเลยนะครับผมปิดผ้าม่านแล้วครับ คนหลายครับผมคนหลายเห็นเขาดังเห็นเขาเป็นดาราครับผม กายนั่นกายไปกายมาทำเป็นลืมของเนาะครับเนาะโอ้ยคนอยากดังน้ำเนาะครับบัดเอิญมาออกช่องแท้ๆบ่มีไผมาจักคน เอาดูโน้ตต่อกันเลยครับผม ท่อนที่1ท่อนที่2นะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับ1รอบนะครับผมเริ่มครับ โน้ตว่าอย่างนี้นะครับ เลเลลาทีซอนลาทีซอนลาลาลาเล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 ลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา สองท่อนนี้นะครับผมเล่น2รอบนะครับผมก็คือเล่นซ้ำรวมแล้วเป็น2รอบนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูทีละท่อนนะครับผม ท่อนที่1นะครับท่อนที่1เล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตนะครับเลเลลาทีซอนลาทีซอนลาลาลาทีนี้มาดูโน้ตทีละตัวเลยนะครับผม เลเลลานะครับเลสองตัวแรกนะครับไม่มีจุดไม่มีสัญลักษณ์นะครับก็หมายถึงสาย2นะครับช่องที่4ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับลาถัดไปนะครับมีจุดข้างล่างก็หมายถึงสาย2สายเปล่านะครับไม่ต้องกดนะครับผม ถัดไปทีมีจุดนะครับทีมีจุดก็คือเสียงต่ำคือสาย2ช่องที่2ตรงนี้ครับ ถัดไปนะครับซอนมีจุดข้างล่างแล้วก็มีเลข3กำกับข้างบนก็หมายถึงดีดสาย3นะครับผมคือซอนตรงนี้นะครับอยู่ที่สาย3ช่องที่3นะครับผมตรงนี้ครับผม โอเคครบนะครับผมเดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับช้าๆนะครับ จังหวะการดีด ดูมือขวาเลยนะครับผม อาจจะไม่บอกนะครับถ้าบอกผมก็หลงครับหลงอาจจะไม่ใช่จังหวะดีดจริงๆของผมนะครับถ้าไปสนใจมากเพ่งเล็งว่าจะดีดแบบไหนดังนั้นนะครับผิดครับผมดีดว่าตรงทันทีครับผมเริ่มครับ เลเลลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา อีกรอบครับ เลเลลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา ลองเร็วๆนะครับ เลเลลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา เลเลลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา โอเคถัดไปนะครับ ท่อนที่2นะครับผมบรรทัดที่2นะครับ เล่นให้ฟังก่อนนะครับ โน้ตว่าอย่างนี้ครับ เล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 ลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา อีกรอบครับ เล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 ลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา ก็เหมือนกันนะครับผมต่างกันแค่ตรงขึ้นหัวนะครับผมต่างกันนะครับข้างหลังก็คือโน้ตตัวเดียวกันนะครับก็เหมือนกันนะครับช่วงท้ายนะครับจะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าช่วงแรกจะต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นเอง เอาใหม่นะครับ ท่อนที่2นะครับ เลเลลาทีซอนลาทีซอนลาลาลา ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่น2บรรทัดเลยนะครับทั้งท่อนที่1ที่2เลยนะครับเริ่มครับ อีกรอบครับ ลองเร็วๆนะครับผม อีกรอบครับ โอเค ต่อไปนะครับ หลังจากจบ 1 2 นะครับก็คือเล่นซ้ำอีก1รอบนะครับทั้งท่อนที่1ที่2นะครับเล่นซ้ำอีก1รอบนะครับผม ถัดไปท่อนที่3กับ4ครับผมเล่นให้ฟังก่อนนะครับเริ่มครับ โน้ตว่าอย่างนี้ครับผม ลาโดลาลาโดเลมีโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมีโดเลมีมีซอนลา ทีนี้มาดูทีละบรรทัดนะครับผมท่อนที่3ครับท่อนที่3เล่นแบบนี้นะครับ ลาโดลาลาโดเลมีโดเลมี โน้ตนะครับ ลาโดลานะครับลามีจุดข้างล่างก็หมายถึงสาย2นะครับตรงนี้นะครับสายเปล่านะครับผม โดถัดมาก็คือสาย2นะครับช่องที่3นะครับเป็นเสียงกลางนะครับผมเสียงปกตินะครับ แล้วก็ลานะครับผม ถัดไปเพิ่มเข้ามาก็คือมีนะครับมีก็คือสายเปล่าของสาย1นะครับไม่ต้องกดใดๆนะครับผม ดีดเฉยๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวแรกนะครับผมลาโดลานะครับก็คือมีเส้นควบข้างบนนะครับผมลาโดลาก็คือดีดลาสาย2สายเปล่าลาแล้วก็ตบมาโดครับผม แบบนี้นะครับลาโดลานะครับดีดเฉพาะลานะครับโดไม่ดีดนะครับแบบนี้นะครับลาโดลานะครับผม ลาโดลานะครับลาโดลา แบบนี้นะครับลาโดลาพยายามฝึกแบบนี้นะครับผม ถ้าฝึกกับผมส่วนใหญ่จะมีการตบสายเยอะนะครับก็ทุกอาจารย์แหละครับแต่ว่าแล้วแต่จะให้มาหรือเปล่านะครับสำเนียงพิณนะครับผมหัดตบสายนะครับผมเช่นลาตัวเดียวแบบนี้เราก็ตบให้มีเสียงนะครับผม จะได้ใช้ก็คือนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับที่ได้ใช้ตบประจำนะครับผม กดให้หมดนะครับลองให้หมด ให้มีเสียงนะครับ ฝึกให้มีเสียงให้ได้นะครับผม โอเคเอาใหม่นะครับท่อนที่3นะครับ ลาโดลาลาโดเลมีโดเลมีโดเลก็เหมือนกันนะครับเอาใหม่นะครับลาโดลาลาโดเลมีโดเลมีแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับโดเลก็มีเส้นควบข้างบนเหมือนกันนะครับผมก็คือดีดโดแล้วตบมันที่เลนะครับโดเลมีแบบนี้นะครับ โดเลมีแบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่3นะครับ ลาโดลาลาโดเลมีโดเลมี ลาโดลาลาโดเลมีโดเลมี โอเค ต่อไปนะครับผมท่อนที่4นะครับเล่นให้ฟังก่อนนะครับ เริ่มครับ โน้ตว่าอย่างนี้นะครับ ลาซอนมีเลมีโดเลมีโดเลมีมีซอนลา ลาซอนมีเลมีโดเลมีโดเลมีมีซอนลา ทีนี้มาดูกันเลยนะครับผม ลาซอนมีเลนะครับผมก็คือ ลาตรงนี้นะครับสาย1ช่องที่4นะครับผมลานะครับผมเป็นเสียงกลางนะครับ ส่วนซอนนะครับติดกันนะครับผมช่องที่3สาย1มีสายเปล่า แล้วก็ เลนะครับเหมือนเดิมเลสาย2ช่องที่4นะครับผม ถัดไปนะครับก็มีโดเรมีมีเส้นควบเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมกับท่อนที่3นะครับผม แต่จะเพิ่มมานะครับทีนี้ก็คือมีซอนนะครับโน้ตตัวท้ายนะครับผมมีกับซอนนะครับมีจุดข้างล่างแล้วก็มีเลข3กำกับนะครับผมนั่นก็หมายถึงให้เล่นสาย3นะครับซึ่งมีสาย3จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ สายเปล่านะครับ เป็นเสียงมีเหมือนสาย1เลยนะครับ3กับ1เป็นเสียงเดียวกันนะครับผมต่างกันที่โทนเสียงแค่นั้นเองนะครับผมทุกช่องนะครับของสาย3กับสาย1จะเหมือนกันเลยนะครับผม แค่เป็นโทนต่ำกับโทนสูงแค่นั้นเองนะครับมีตรงนี้นะครับ มีสาย3ซอนสาย3ก็คือช่องที่3ตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะครับผมช้าๆนะครับ เอาใหม่ครับ ลาซอนมีเลมีโดเลมีโดเลมีมีซอนลา อีกรอบครับ อีกรอบครับ ลาซอนมีเลมีโดเลมีโดเลมีมี ซอนลา ลองเล่นเร็วๆดูนะครับผม ลาซอนมีเลมีโดเลมีโดเลมีมีซอนลา โอเคทีนี้เล่น2ท่อนเลยนะครับ3กับ4นะครับผมเริ่มครับ อีกรอบครับลาโดลาลาโดเลมีโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมีโดเลมีมีซอนลา โอเค ถัดไปนะครับผม ท่อนที่5กับ6นะครับผมเล่นให้ฟังก่อนนะครับเริ่มครับ โน้ตว่าอย่างนี้ครับ มีซอลลาทีลาลาทีลาลาเลทีลาซอลลามีซอลลาทีลาลาทีลาลา ทีนี้มาดู ทีละท่อนเลยนะครับท่อนที่5นะครับผม เล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตนะครับมีซอลลาทีลาลาทีลาลานะครับผมท่อนนี้เป็นเสียงต่ำทั้งหมดเลยนะครับเสียงต่ำทั้งหมดก็คือสาย2กับสาย3นะครับแต่ว่าขึ้นต้นนะครับจะเป็นสาย3นะครับมีกับซอนนะครับเหมือนเดิมนะครับมีก็คือตรงนี้ครับผม มีนะครับ ซอนก็คือตรงนี้ครับกดช่องที่3ลาสายเปล่า โอเคนะครับเริ่มต้นเลยนะครับผม สังเกตนะครับมีซอนนะครับจะมีเส้นควบโค้งอยู่ข้างล่างนะครับผมก็คือดีดควบนะครับดีดมีแล้วตบมาที่ซอนนะครับผมซึ่ง ความหมายเดียวกันนะครับกับอยู่ข้างบนเพียงแต่ว่า มันจะมีสัญลักษณ์เลข3อยู่แล้วมันไม่มีที่วางว่างั้นเถอะก็เลยเอาไว้ข้างล่างนะครับเนาะอ้าวแบบนี้นะครับ มีซอนแบบนี้นะครับมีซอนนะครับมีซอนนะครับผมมีซอนลาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มีซอนลานะครับ มีตบมาที่ซอนแล้วก็ดีดลาครับผมแบบนี้นะครับมีซอนลานะครับผมมีซอนลา มีซอนลา ถัดไปนะครับทีลาลาทีลาลาทีก็คือสาย2ช่องที่2ตรงนี้นะครับเสียงต่ำนะครับผม ทีลาลาตรงนี้นะครับเอาใหม่นะครับ มีซอลลาทีลาลาทีลาลาแบบนี้นะครับทีลาลาดีแบบนี้นะครับผม ทีลาลาทีลาลาแบบนี้นะครับ มีซอลลาทีลาลาทีลาลา อีกรอบครับ มีซอลลาทีลาลาทีลาลา มีซอลลาทีลาลาทีลาลา ลองเร็วๆนะครับ มีซอลลาทีลาลาทีลาลา มีซอลลาทีลาลาทีลาลา โอเคต่อไปนะครับท่อนที่6นะครับผม เล่นให้ฟังก่อนครับผม เลทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลา คือจบเหมือนกันนะครับลงท้ายด้วยทีลาลาทีลาลาเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าท่อนหัวนะครับจะเป็นแบบนี้ เลทีลาซอนลามีซอนลานะครับแบบนี้นะครับเลเหมือนเดิมครับ สาย2ช่องที่4นะครับผมเลทีลาซอนลามีซอนลา ทีลาลาทีลาลาเอาใหม่นะครับ เลทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลา เหมือนเดิมนะครับดีดควบมีซอนนะครับ เอาใหม่นะครับ เลทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลา เลทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลา เลทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลาเลทีลาซอนลามีซอนลาทีลาลาทีลาลา โอเคทีนี้2บรรทัดเลยนะครับ2บรรทัดเริ่มครับ5 6นะครับ อีกรอบครับ มีซอลลาทีลาลาทีลาลาเลทีลาซอลลามีซอลลาทีลาลาทีลาลา โอเค ก็ไปฝึกกันนะครับคลิปนี้จะไม่ให้ไปเยอะนะครับผมเพราะว่า แค่นี้ก็ยาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมทีนี้จะทบทวนทั้งหมดเลยนะครับ1 ถึง 6เลยนะครับรวดเดียวนะครับผม เริ่มครับช้าๆนะครับผม ทีนี้หลังจากเล่นจบนะครับท่อนที่6ก็กลับไปซ้ำนะครับผม3ถึง6อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเริ่มจากท่อนที่3ถึงท่อนที่6ตรงไหนที่เป็นท่อนซ้ำก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือ3ถึง6อีกรอบหนึ่งว่างั้นเถอะนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ไปฝึกกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อท่อนนี้นะครับผมเล่นให้ฟังก่อนนะครับ ส่งท่อนที่6นะครับผม โอเค จบครับวันนี้จบนะครับนี่มืดแล้วนะครับข้างนอกมืดแล้วนะครับผมก็พักบ้างอัดบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับ ไปฝึกรอเลยนะครับไปฝึกรอเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาต่อ EP ที่2นะครับผมโอเค ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ